สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อม Printer ยี่ห้อ HP LaserJet Pro เอ็ม สิบสอง เอ อาการของมันคือดูดกระดาษไม่เข้า หรือดูดแล้วไม่ต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาการเสียของมันคือเป็นแบบไหน สั่งปริ้นเลยนี่สั่งปริ้นไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยจะดูดเห็นไหมครับ กว่าจะดูดขึ้นได้แผ่นที่สอง นี่แหละครับคืออาการเสียของมัน ดูดกระดาษยาก อันอาการนี้ ตัวที่เสียนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเกิดจากอะไร เปลี่ยนง่ายๆครับ ปิดเครื่องก่อนเนาะ อันดับแรก ดึงปลั๊กให้หมด ปึ๊บ น่าเราก็ดึงตลับมึงออกมาก่อน นี่นะครับ ตัวการของมัน นี่คือลูกยางฟีดกระดาษ เดี๋ยวเราจะแกะมาดูวิธีแกะง่ายๆครับ นี่คือไขควงปากแบน ง่ายๆเลย งัดตรงนี้ ง้างตรงนี้ออกนิดนึง ฮึบ แล้วก็งัด ง้างนิดนึงแล้วก็งัดอ่ะหลุดละโอเค หลุดออกมาแล้ว นี่นะครับ นี่คือสภาพ อันนี้น่าจะเจอความชื้นเยอะมีสนิมขึ้น นี่นะครับสภาพลูกยางที่เราแกะออกมา เยินหมดแล้ว เราจะมาเปลี่ยนกัน มันก็จะสภาพนี่ครับ แข็งๆกระด้างกระด้าง ทำให้มันดูดกระดาษ นี่ครับ ดูด มันจะไม่ค่อยมีความหนืดเท่าไหร่ เรามาเปลี่ยนกัน นี่คือของใหม่นะครับที่สั่งมาราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ นี่คือสภาพนะครับ เรามาดูเก่าใหม่นะครับนี่ของเก่าชัดๆเลย ลักษณะยางเริ่มแตกรายงานนะครับ อันนี้ของใหม่ เนาะ ยังดู นะครับ ไม่แพงครับอันนี้บอกเลย หลักร้อย ก็หาซื้อเปลี่ยนได้แล้ว วิธีใส่ก็ไม่ยากครับนี่ครับ จุกใหญ่ๆ อยู่ล่างจุกเล็กอยู่ข้างบนนี่ จะมี อ่าแล้วก็ใส่ไปตรงๆใส่ง่ายๆเลย ปึ๊บ กดเข้าไป เอาข้างล่างใส่ก่อนเนาะแล้วดัน ให้มันดังกึ๊บ แค่นี้ครับเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ของมันกันว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อเราเปลี่ยนลูกยางฝีกระดาษไปแล้ว มันจะโดดดีขึ้น ไหมไปดูกันตอนนี้เครื่องก็ได้ทำการประกอบเข้าที่ต่อสายเรียบร้อยพร้อมปริ้นนะครับเรามาดูผลลัพธ์ของมันกัน ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับดึงทีเดียวขึ้นเลย สามแผ่นเลื่อนลวด นี่ จบครบกระบวนความ เรียบร้อยนะครับ